สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ชีวิตไม่แน่นอน ชีวิตไม่แน่นอน นุศรา ต้อมคำ หันมาปลูกผักเลี้ยงเป็ด เหตุจากวิกฤต ซาร่า นุศรา ต้อมคำ มือเซตระดับแนวหน้าของโลก นักกีฬาวอลเลย์บอล ทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์ออกมาโพสต์ข้อความว่า ตั้งแต่มีวิกฤตทำให้รู้ว่าชีวิตคือความไม่แน่นอนจริงๆ จากที่กำลังแข่งกีฬาก็ต้องหยุดโดยไม่รู้ว่าจะได้กลับไปแข่งอีกเมื่อไหร่ เห็นคนมากมายได้รับผลกระทบและเดือดร้อน เลยกลับมาถามตัวเองว่าเราจะทำชีวิตตัวเองให้มั่นคงได้อย่างไรดี เราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้อีกเมื่อไหร่ และจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาอีก มีเงินอาจใช้ได้ในบางอย่าง แต่ชดเชยทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ การทำชีวิตให้มีพื้นฐานที่มั่นคง อาจตอบโจทย์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ ต่อให้เกิดวิกฤตขนาดไหน ต้นไม้ก็ยังเติบโต พืชผักผลไม้ก็ยังออกดอกออกผล ไก่ก็ยังออกไข่ให้เราได้กินได้ใช้เสมอ เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ไว้แบ่งปันให้กับทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ลองช่วยจับจอบจับเสียม และขุดดินกับเราก่อนก็ได้นะ ปัจจุบันซาร่านุศราได้สนใจทฤษฎีการเรียนรู้ด้านเกษตรพอเพียงอยู่พอสมควร จึงได้ไปเรียนรู้ศาสตร์พอเพียงพันนา ที่ตำบลหมูสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ